วิญญาณขันธ์หรือใจ ผู้เจ้าบอกมันคือผู้รู้แจ้งในอารมณ์ อารมณ์อะไรที่จิตเข้าไปรู้แจ้งได้ อารมณ์คือรูปคือเวทนาสัญญาสังขาร ตัวมันเนี่ยมันเป็นธาตุรู้เฉยๆ นะ ที่พระองค์เปรียบเหมือนแสงที่พุ่งไปกระทบฉาก เหมือนอย่างเงี้ยแสงไปกระทบฉากอย่างเงี้ย ถ้าไม่มีแสง นะ เราก็ไม่เห็นฉากถ้าไม่มีฉากก็ไม่มีแสงนะต่างคนต่างอาศัยกันและกันในการเกิดขึ้น นะ เพราะฉะนั้น จิตเป็นธาตุรู้เฉยๆ ตั้งอาศัยในสี่อารมณ์นี้ได้จิตลอยอยู่เดี่ยวๆไม่ได้ ไม่มีจิตลอยอยู่เดี่ยวๆ ผู้เจ้าบอกผู้ใดจะกล่าวการมาการไปการจุติการอุบัติของวิญญาณ โดยปราศจากขันธ์ทั้งสี่ เป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ นะ เพราะนั้นเพียงแค่โยมเอากลับมารู้ว่าเรากำลังหายใจอยู่เนี่ยสูดหายใจเข้า หนึ่งทีเนี่ย รู้ขณะนี้ไม่ได้คิดเลย เนี่ยธาตุรู้กับลมหายใจสองอันทำงานอยู่ด้วยกัน นะ แค่นั้นเองโยมรู้จักจิตแล้ว นะเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิต อืม หายใจเข้ารู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตหายใจออก อานาปานสติที่พระเจ้าตรัสสอนกับภิกขุทั้งหลาย นะ